ค่ะทุกคนค่ะ
ครับผม สวัสดี
สวัสดีค่
เป็นโปรเจกต์
ครับ
ะ
ที่ดูดู
สวัสดีครับ
teaser แล้วดู
ไม่ได้เป็น teaser เมื่อกี้เป็นแบบว่าสั้นๆ
ยังไงคะ
อ๋อ
สามนาทีก่อน
วี ที อาร์วี
สั้นๆตัวอย่างอ่
ทีอาร์
เป็นตัวอย่างสั้นๆเป็นน้ำจิ้มครับผม
ะ
ใช่
ก็ดูแบบมีความสำคัญใดๆใครอยากบอกอะไรทุกคนบ้าง
ครับ
โปรเจกต์นี้ถึงโปรเจกต์นี้ใครใครก่อนดี
อ่ะโปรเจกต์นี้เป็นไงพี่บอย
อ่ะก็โปรเจกต์นี้เอ่อเป็นเรื่อง
พี่บอย
Flat Girl นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์เป็นภาพยนตร์ที่พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับผมความสัมพันธ์ระหว่างเอ่อ
เออ
เรียกว่าเป็นเป็นกลุ่มก้อน
แก๊งเนี้ย เออ
ชีวิตที่อยู่ในสถานที่ที่หนึ่งที่แบบว่าเอ่อมีมีความผูกพันกันแบบค่อนข้าง
เติบโตด้วยกัน
ใช่ค่ะ
เออเป็นหนัง coming of age นะแต่ว่าทุกคนแบบเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็มีเอ่อเรื่องราวที่อย่างผมเองผมเป็น
ใช่ครับ
ตำรวจที่ผมแบบย้ายมาอยู่ในแฟลตนี้ครับผมแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในช่วงชีวิตของน้องๆเขาด้วยแล้วก็อยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันนี่แหละนะครับผมแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่แบบ ซับซ้อนขึ้นมา
ต้องรอ
นี่
เออมัน
ติดตาม
คือซับซ้อน
ซับซ้อนได้แค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
แต่ครั้งแรกครั้งแรกของคุณกับการ ร่วมงานกับ จี ดี เอชด้วย
อ๋อใช่ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมมา
เป็นไงบ้าง
ร่วมงานกับ จีดี เอช ดีใจครับ อยากไป outing ของ จี ดี เอช
อ๋อที่
อันนี้คือความใฝ่ฝัน
ความใฝ่ฝันเหรอ
ใฝ่ฝันเลยครับ
พี่บอยพูดตลอดเลยค่ะ
เป็นความใฝ่ฝันของผม
ก็คือแค่อยากแบบจริงกับเขา
ผู้เล่นจริงๆก็ผมว่าไม่ว่าใครก็ตามได้มาร่วมงานกับ
เออ
GDH ก็เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่แบบอยากร่วมงานกับ GDH มานานแล้วครับแบบ cast มาหลายเรื่องเพิ่งได้เรื่องนี้
นี่ จริงๆกับพี่บอยลูก
รอ
ต้องต่อให้เนยเลยค่ะเนยเลย
เหมือนกันเหมือนกัน
ค่ะ
เดิน
เรื่องนี้เราค่ะเป็น เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของหนูทั้งทั้งในด้านการถ่ายหนังด้วยเพราะว่าปกติก็เคยเล่นละครมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยซีรีส์นิดนึงแล้วก็เป็นพวกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็นการแสดงแบบเป็นหนังค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าตัวละครนะคะก็เป็น หนูก็เป็นลูกตำรวจอันนี้ก็เป็นเพื่อนๆของหนูก็เป็นลูกตำรวจค่ะใช่ก็พวกเราต้องแบบเหมือนเหมือนใช้ชีวิตกันในในแฟลตแบบให้คล่องเลยอ่ะเหมือนแบบเราอยู่ที่นั่นกันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบได้แบบสัมผัสอะไรใหม่ๆเยอะไปหมดเลยค่ะเรื่องนี้
เรื่องราวมันเกิดขึ้นในแฟลตตำรวจ
อ่า แต่แต่เห็นใน ที่ได้ได้ที่ได้ดูเมื่อกี้เนาะ
ปล่อยมาเมื่อกี้
มันมีความแบบ
จริง
เออ
เจน
อ่า
ที่สามารถพูดคำว่า girl love ได้หรือเปล่ากับหนังเรื่องนี้
พี่สาวน้องสาว
เอ้ย เอาเป็นพี่น้องกันเหรอ
อ่า
อยากให้อยาก
เราเติบโตมาด้วยกันเหมือนพี่น้องไง
มาจากมาจากบุคคลในขนาด
เดี๋ยวว่า
เออ
อยากให้คือคือไม่ได้อยากจะให้แบบว่าชี้ชัดว่ามันเป็นอะไรยังไงแต่ว่าอยากให้ลองติดตามความสัมพันธ์ของสองคนนี้ดีกว่าว่ามันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนอะไรเงี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ได้ชัดเจนไม่ได้แบบพูดเป็นคำพูดไม่ได้
อ่า เออ เออ
นี่ไง
อ่าจบได้
แหม ด้วยน้องไม่ได้ปิ้ง
ตกใจหายว่าโอเคครับ
เออมันมีพักสั้นมีความซับซ้อนของตัวละครของตัวนี้อยู่ มันถึงแบบเออมันไม่สามารถพูดอะไรได้
ก็ใช่ก็ใช่แหละ
ใช่อ่าอันนี้พูดได้ไหมคือเราก็เป็นสองคนที่เติบโตขึ้นมาด้วยกันแต่ว่าพูดได้แค่นี้จะจะเกิดอะไรต่อไปก็ต้องรอติดตามในหนัง
อ่า
เขาเรียกว่าเหมือนเป็นแบบว่า coming of age ก็คือเหมือนแบบพอเราเป็นวัยรุ่น เราก็อาจจะ อาจจะอาจจะ
มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเหรอ
อาจจะมีสับสนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่ใช่
มันมีเรื่องของความรักด้วยไหมครับ
อ่า
รักแก้มรักกับเพื่อน
ฮ่า
อาโบอาโบ
เรื่องตลกเยอะ
อโปช่วย
เอาเอา
มากเลย น่ากลัวมากพอโยนไปที่หนูแล้วเริ่มน่ากลัวแล้วจริงๆ
อ่า
เอาไปยังไง
ครับ
ไอ้บอกเราต้องทุ่มเทตัวแบบว่าโอ้โหสุด
ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ก็เป็นหนังในโรงเรื่องแรกเป็นหนังเรื่องแรกของโปเลยครับแล้วก็ได้ร่วมงานกับ
เออ
GDH ครั้งแรกเลยครับก็เลย character ที่ได้รับมาก็จะแบบต้องเป็นเด็กนิดนึงต้องเด็กลงไปกว่านั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องแบบว่า หุ่นตัวเองให้แบบว่ามีมีน้ำมีน้ำหนักขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นน้ำมี
มีน้ำมีนวลมีน้ำมีนวล
แล้วไม่
นวล
ใช่
ซึ่งแฟรี่ก็เหมือน
หนูเหมือนกัน
feel นี้
กัน
คือคือเรื่องนี้หนูก็ต้องทำน้ำหนักเหมือนกันค่ะแบบเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาให้แบบเป็น
ใช่
character
เออ
แบบเพิ่มมาห้าโลค่ะ
ตัดผมด้วย
ใช่แล้วก็ใช่เป็นการเปิดประสบการณ์แบบผมสั้นที่สุดในชีวิตเลยค่ะถ้าถ้าไม่นับตอน
อยู่
baby ที่เรายังเด็ก อันนี้คือผมสั้นที่สุดแล้วค่ะ
<laughs>
อโปถึงขั้นยอมไม่เข้าคลินิกหมอหมอเลย
ใช่ครับเราแบบว่าอยากจะเรียนรู้การเป็นแบบว่าชีวิตของแบบว่าเด็กในแฟลตมากที่สุด
อ่า
ๆตัวละครตัวนี้เป็นยังไงครับ
เออ หนูว่ามันก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งสีสันในในเรื่องแล้วกันนะครับที่แบบว่าอยู่กับแก๊งแก๊งแก๊งนี้ครับ อุ้ยหนูพูดได้ไหมอ่ะ
หนูพูดไปแล้วลูก
เก่งไปหมดเลยโอเคครับ
หลุดหมดแล้วค่ะ
เออ
ได้
ครับ
ฝากหน่อยแล้วกัน
แต่แต่ก็ใดๆก็ตามก็คือมันเป็นเอ่อภาพยนตร์อย่างที่เมื่อกี้พูดบนเวทีนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือเป็นเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์จริงของ
ฝากเลยค่ะ
ผู้ถ่ายทอดด้วยก็คือ
พี่แคร์
ผู้กำกับคือพี่แคลร์นะครับที่เป็นทั้งผู้เขียนบทด้วยแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพี่แคลร์เขาก็พยายามที่จะถ่ายทอดเรื่องราวออกมาให้มันมีความ realistic มากที่สุดความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ติดตามความรู้สึกของทุกๆตัวละครนะครับที่มันมีการพัฒนากันไปในแต่ละช่วงของภาพยนตร์ไปเรื่อยๆว่ามัน เกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็การถ่ายทำเรื่องนี้เราก็นอกจากจะเน้นเรื่องของ เอ่อสถานที่ที่มันจริงมากๆแล้วอย่างแบบแรกๆเราก็ต้องไปเวิร์กช็อปเราก็ต้องไปที่เวิร์กช็อปที่แบบจริงๆต้องไปสถานที่จริงก่อนถ่ายทำอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบทุกคนคุ้นเคยกับว่าเนี่ยคือที่ที่เราอาศัยอยู่อะไรเงี้ยครับแล้วก็ เอ่อสิ่งที่อยากให้ทุกคนดูจริงๆก็คือเรื่องของความรู้สึกข้างในของแต่ละตัวละครครับที่ถูกถ่ายทอดออกมาจากความรู้สึกจริงๆของแต่ละคนที่แบบ ที่มีการแบบทำเวิร์กช็อปกันมาอย่างแบบเต็มที่อะไรเงี้ย อยากให้
เอิญอยากบอกอะไรคุณแฟน คุณแฟนไหมอยากบอกอะไรคุณแฟนไหมครับ
เชิญเลยครับคุณสองคน
เออ
เอิญกับน้อง
แฟรี่
พวก
แฮร์รี่
ก็
เรา
ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะเพราะว่าพวกเราทุกคนแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนแบบ ทำงานหนักมากแบบอยู่ในกองก็วิ่งกันอย่างเร็วเลยค่ะก็
เออ
วิ่งกันอย่างเร็ว
แบบ เปลี่ยนฉากก็ต้องรีบวิ่งมาแบบใช
อ๋อใช่ใช่
่
ค่ะก็เรียกว่าน่าจะเป็นความสดใหม่ด้วยที่แบบว่าทุกคนจะได้เห็นเพราะว่าเหมือนการที่หนูเล่นเรื่องเนี้ยค่ะมันไม่ได้เรียกว่าเป็น acting เลยมันคือชีวิตเลยอะค่ะใช่แบบรู้สึกยังไงก็ถ่ายภาพไปอย่างนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม ครับอ่ะก็ปิดท้ายครับผมภาพยนตร์ของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่ใน production อะไรขนาดนั้นแต่มันใหญ่ในความรู้สึกแน่นอน
ใจใหญ่ใจใหญ่
อ๋อ จบสวยแน่
Landing ได้ดี
โอเค
ขอบคุณ
แต่ครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ
สวย
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้
ลูกสาวแม่โตแล้วสวยมาก
อ่ะ
ลูกสาวเธอ
ไล่มาเลยค่ะ
อ่าสี่คนขอกล้องสี่คนจ๋าขอกล้องพี่นะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะมีใครอีกมีใครอีกที่มันไว้ให้ดูไปไปเลยไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ เออก็ถ้าผมเอาดูพวกนี้ไง
โอเคมาก ตั้งใจแกง สี่สิบสี่
ไอ้ดัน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 ที่ไร
กลมกลืนมากเลยค่ะคุณใส่แว่นนะคะ
เนียนๆไป
กลมกลืนกลมกลืนกับแกงนี้มากเลยค่ะ
ทำความพยายาม
<laughs> จริงนะพี่บอยใส่เวอร์
จริงๆแล้วไม่อันนี้เป็นเรื่อง Inside Out นะ
ได้เอา
ดีไซน์เอาตามสีเหรอ
นั่นล่ะ
นี่เหรอ
โอ้ย บ้าเบาเออสดใสมาก
นี่นักแสดงรุ่นเดียวกันหมดเลยน
พอได้เปล่าว่า
เด็กลงเพิ่มอีกสิบปีพี่บอล
ะ
สิบห้าสิบห้าสิบห้าหมดเลย
ไม่ถึง
อะไรบอย
ไปเรื่อยหน่อย
วันนี้ไม่เข้าแก๊ปเลยเนาะวันนี้
จริงเอาใจเราเอาหน่อยดิ
เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะทุกคน
พี่ชายไม่สวยมาก